มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง หลังจากเล่นใหญ่ไฟกระพริบ ปลุกกระแสชาตินิยมโจมตีประเทศไทยเราสารพัด ล่าสุด ตระกูลฮุนทนพิษเศรษฐกิจที่ตัวเองสร้างขึ้นมาไม่ไหว ถึงกับต้องออกมาร้องขอให้ไทยเปิดด่านแล้วครับ แต่ที่น่าสนใจและน่าขำในเวลาเดียวกันก็คือท่าทีที่เหมือนจะมาสั่งเรา แต่เนื้อในคือการยอมจำนนอย่างหมดรูป เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเกมนี้ไทยเรานิ่ง ๆ แต่ชนะขาดลอยยังไง และเบื้องหลังความแข็งกร้าวของเขา มันซ่อนความกลัวอะไรไว้ บอกเลยว่าสะใจแน่นอนครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่กำลังร้อนแรงที่สุดในตอนนี้เลยครับ คือเรื่องเพื่อนบ้านของเราที่ตอนแรกก็หาเรื่องเราก่อนแท้ๆแต่ตอนนี้กลับต้องมาขอร้องให้เราช่วยซะแล้วครับ พี่ๆที่ติดตามข่าวคงจะทราบกันดีนะครับ ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งกัมพูชา ทั้งรุ่นพ่ออย่างฮุนเซน แล้วรุ่นลูกอย่างฮุนมาเน็ต ออกมาสาดวาทกรรมโจมตีประเทศไทยเราไม่เว้นแต่ละวันเลย ใช้เรื่องปัญหาชายแดนมาเป็นเครื่องมือปลุกปั่นคนในชาติของเขา พยายามสร้างเรื่องให้เป็นประเด็นใหญ่โตระดับโลก เหมือนอยากจะท้าทาย อยากจะลองดีกับเราเต็มที่ แต่พอประเทศไทยเราเอาจริงรับ เราไม่ได้ไปตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่เราใช้มาตรการจัดการพื้นที่ชายแดนเพื่อความมั่นคง และอธิปไตยของเราเท่านั้นแหละครับ โอ้โห เกมพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย คนที่เดือดร้อนหนักที่สุดกลับกลายเป็นฝั่งเขาเองอย่างเต็มๆ มีรายงานข่าวออกมาเลยนะครับว่าแค่ปิดด่านไปไม่กี่สัปดาห์ ผลกระทบมันรุนแรงมากที่ฝั่งกัมพูชา อย่างที่จังหวัดเกาะกงที่ติดกับจังหวัดตราดของเราเนี่ย ร้านค้าในตลาดเจ๊งระนาว ปิดตัวไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ สินค้าอุปโภคบริโภคดีๆที่เคยนำเข้าจากไทยก็ขาดตลาดอย่างหนัก ชาวบ้านที่นั่นต้องหันไปซื้อสินค้าจากเวียดนามแทน ซึ่งก็บ่นกันอุบเลยครับ ว่าทั้งแพงกว่า แถมคุณภาพก็สู้ของไทยไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ผลที่ตามมาคืออะไรครับ ค่าครองชีพในกัมพูชาพุ่งพรวดไปแล้วถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาอันสั้น ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ พี่น้องแรงงานชาวกัมพูชาที่เคยข้ามมาทำงานในฝั่งไทย ทั้งภาคเกษตร ภาคก่อสร้าง ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่ส่งเงินกลับไปเลี้ยงครอบครัว ตอนนี้ก็ตกงานขาดรายได้ ต้องกลับบ้านไปมือเปล่า นี่คือภาพความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ เป็นพิษเศรษฐกิจที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเอง แล้วมันก็ย้อนกลับไปทำร้ายประชาชนของพวกเขาเองอย่างแสนสาหัส และพอทนพิษบาดแผลไม่ไหว ก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องครับ คือการที่นายกฮุนมาเน็ตต้องออกมาเรียกร้องให้ไทยเปิดด่าน แต่การเรียกร้องของเขาเนี่ยแหละครับ ที่มันฟ้องทุกอย่างเลย ท่าทีที่แข็งกร้าว แต่เนื้อในคือความอ่อนแอ ฮุนมาเน็ตยื่นข้อเสนอ หรือจะเรียกว่าคำขาดก็ได้นะครับ มาให้ไทย สาม ข้อ บอกว่าถ้าอยากให้กัมพูชาเปิดด่านนะ ไทยต้องทำตามนี้ก่อน หนึ่ง. ไทยต้องเป็นฝ่ายประกาศเปิดด่านแต่เพียงฝ่ายเดียว และต้องรับปากว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกในอนาคต สอง. ต้องเปิดจุดผ่านแดนทุกด่านพร้อมกันทั้งหมดห้ามมีข้อยกเว้น และ สาม. เวลาเปิดปิดด่านต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมคือตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม <laughs> พี่ๆฟังแล้วรู้สึกยังไงครับ เหมือนเป็นคำสั่งใช่ไหมครับ เหมือนคนที่ถือไพ่เหนือกว่ากำลังบอกให้เราทำตาม แต่พี่ๆลองคิดตามผมดีๆนะครับ คนที่แข็งแกร่งจริง ๆ คนที่กุมความได้เปรียบจริง ๆ เขาไม่จำเป็นต้องออกมาป่าวประกาศเรียกร้องให้อีกฝ่ายทำอะไรก่อนหรอกครับ นี่มันคือการแสดงละครเพื่อรักษาหน้าชัดๆ เหมือนเด็กที่ชวนเพื่อนทะเลาะ พอตัวเองเจ็บตัวก็เลยงองแงแล้วบอกว่าเธอต้องมาง้อฉันก่อนนะ ฉันถึงจะยอมคืนดีด้วย ทั้งๆที่ตัวเองนั่นแหละที่กำลังเจ็บปางตาย คำพูดของฮุนมาเน็ตที่บอกว่าเราจะไม่ยอมทนกับสถานการณ์แบบนี้อีกต่อไป ยิ่งตอกย้ำเลยครับว่า ใครกันแน่ที่กำลังทนอยู่ ใครกันแน่ที่กำลังเจ็บปวดกับสถานการณ์นี้ ไม่ใช่ฝั่งไทยแน่นอนครับคำถามคือ แล้วทำไมเขาต้องรีบร้อนหาทางลงให้ตัวเองขนาดนี้ทำไมต้องรีบจบเกมที่ตัวเองเป็นคนเริ่มคำตอบมันอยู่ลึกกว่าเรื่องเศรษฐกิจชายแดนครับพี่น้อง แต่มันคือปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่มันฝังรากลึกเหมือนมะเร็งร้ายในระบอบการปกครองของเขามานานหลายสิบปี องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ Transparency International เขาจัดอันดับภาพลักษณ์คอร์รัปชันทุกปีนะครับ ปีล่าสุดกัมพูชาได้อันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ พี่ๆฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่คือหนึ่งในประเทศที่มีภาพลักษณ์การทุจริตเลวร้ายที่สุดในโลก เป็นรองแค่เมียนมาในอาเซียนเท่านั้น แล้วเงินมันไปไหน มีรายงานจากองค์กร Global Witness เขาไปขุดคุ้ยมาครับว่า ตระกูลฮุนตระกูลเดียวเนี่ยมีผลประโยชน์ทับซ้อนในบริษัทต่างๆ ในกัมพูชาอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบสี่ บริษัท ตั้งแต่สื่อสารมวลชน การเงิน พลังงาน เหมืองแร่ คือกวาดเรียบ นี่คือระบบที่เรียกว่าทุนนิยมพวกพ้อง หรือ crony capitalism ที่ใช้ตำแหน่งทางการเมืองเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้กับครอบครัว และเครือข่ายของตัวเองอย่างมโหฬาร เพราะเศรษฐกิจในประเทศมันย่ำแย่ประชาชนลำบากจากการบริหารที่ล้มเหลวและเต็มไปด้วยการคอร์รัปชัน วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับผู้นำเผด็จการในการเบี่ยงเบนความสนใจคืออะไรครับ ก็คือการสร้างศัตรูภายนอกขึ้นมายังไงล่ะครับ แล้วก็ชี้เป้ามาที่ประเทศไทยที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ ง่ายที่สุดแล้ว แต่ในเกมการเมืองสกปรกของผู้มีอำนาจ คนที่ต้องรับเคราะห์กรรมไปเต็มๆ ก็คือพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาตาดำๆ พวกเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับวาทกรรมของผู้นำเลย พวกเขาไม่ได้อยากทะเลาะกับคนไทย พวกเขาแค่อยากทำมาหากินอย่างสุจริต อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่กลับต้องมาเดือดร้อน ปากท้องถูกกระทบกระเทือนอย่างหนัก เพราะการตัดสินใจที่ขาดความยั้งคิดของผู้นำตัวเอง มันน่าเศร้าใจมากนะครับที่มีรายงานข่าวว่าแรงงานกัมพูชาบางคน สิ้นไร้มาตรา ถึงขนาดยอมเสี่ยงอันตรายลักลอบมุดรั้วกลับเข้ามาหางานทำในฝั่งไทย เพราะรัฐบาลของเขาเองกลับให้คำสัญญาที่ว่างเปล่า และดูแลพวกเขาไม่ได้เลย ผมอยากจะย้ำตรงนี้ดัง ๆ เลยนะครับพี่ๆ ว่าศัตรูของเราไม่ใช่คนกัมพูชา พวกเขาคือเพื่อนบ้านคือมนุษย์คนหนึ่งที่น่าสงสาร และเป็นเหยื่อของสถานการณ์นี้เหมือนกัน ศัตรูที่แท้จริงคือระบอบฮุนที่กดขี่ประชาชนตัวเองและสร้างปัญหาไม่สิ้นสุดให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ทีนี้หันกลับมามองที่บ้านเราบ้างครับ ประเทศไทยของเราเป็นยังไง ตัวเลขมันไม่เคยโกหกใคร การค้าชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมีมูลค่ารวมกันปีละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบ ล้านบาท แต่ที่สำคัญคือประเทศไทยเราได้ดุลการค้าจากกัมพูชาปีละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม ล้านบาท พูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆ ก็คือ เขาซื้อของจากเรามากกว่าที่เราซื้อของจากเขาหลายเท่าตัว เขาพึ่งพาเรามากกว่าที่เราพึ่งพาเขาอย่างเทียบกันไม่ติดเลยครับ ดังนั้นการปิดด่านมันจึงเหมือนกับการที่เราแค่คันๆ แต่สำหรับเขามันคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตเลยทีเดียว แม้เราจะได้รับผลกระทบบ้าง แต่เรามีทางออกอื่น มีตลาดอื่นรองรับ มีเส้นทางขนส่งอื่นๆ แต่สำหรับเศรษฐกิจชายแดนของเขา มันแทบจะไม่มีทางไปต่อได้เลย ถ้าไม่มีสินค้าและรายได้จากฝั่งไทย และสิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดคือท่าทีของรัฐบาลและกองทัพไทย เราไม่ได้ไปเต้นตามเกมเขา เราไม่ได้ไปสาดโคลนตอบโต้ เรานิ่ง เราสุขุม เรายึดมั่นในหลักการและกฎหมายระหว่างประเทศ นี่คือวุฒิภาวะของประเทศที่เจริญแล้วครับ คือความแข็งแกร่งที่แท้จริง ที่ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศ เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นอะไรครับ มันสะท้อนให้เห็นสัจธรรมที่ว่าการใช้ลัทธิชาตินิยมมาปลุกปั่นเพื่อกลบเกลื่อนความล้มเหลวในการบริหารประเทศของตัวเอง มันเป็นกลยุทธ์ที่ตื้นเขิน มีความเสี่ยงและมีวันหมดอายุครับ ตระกูลฮุนพยายามจะจุดไฟเผาบ้านเพื่อนบ้าน แต่สุดท้ายลมมันก็พัดตีกลับเข้าบ้านตัวเองอย่างจังเลยครับ มันแสดงให้เห็นว่าความมั่นคงที่แท้จริงของชาติ ไม่ได้มาจากการสร้างวาทกรรมเกลียดชัง หรือการมีกองทัพไว้ข่มขู่เพื่อนบ้าน แต่มันมาจากการมีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง การบริหารประเทศที่โปร่งใส และการทำให้ประชาชนของตัวเองอยู่ดีกินดี ซึ่งเป็นสิ่งที่ระบอบฮุนไม่เคยทำได้สำเร็จ และสุดท้ายมันพิสูจน์ให้เห็นว่าความนิ่งสงบ และการยึดมั่นในหลักการของประเทศไทย คือความแข็งแกร่งที่แท้จริง เราไม่ต้องตะโกนให้โลกรู้ แต่การกระทำและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น มันเสียงดังกว่าคำพูดโวยวายของเขามากมายนักครับ เอาละครับ สรุปสั้นๆให้ฟังอีกครั้งนะครับ หนึ่ง. ฮุนมาเน็ตออกมาเรียกร้องให้ไทยเปิดด่านพร้อมเงื่อนไข สาม ข้อ แต่ท่าทีแข็งกร้าวนั้นเป็นแค่พยายามรักษาหน้า เพราะความจริงคือพวกเขากำลังเดือดร้อนอย่างหนักจากการตัดสินใจของตัวเอง สอง. สาเหตุที่เดือดร้อนก็เพราะเศรษฐกิจชายแดนของกัมพูชาพังพินาศจากการปิดด่าน ค่าครองชีพพุ่ง ประชาชนลำบาก ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาพึ่งพาเรามากแค่ไหน สาม. ต้นตอของปัญหาทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องดินแดน แต่เพราะระบอบฮุนพยายามสร้างเรื่องกับไทยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาคอร์รัปชันมโหฬารและความล้มเหลวในการบริหารประเทศของตัวเอง สี่ ในเรื่องนี้เราต้องแยกแยะให้ออกนะครับ พี่น้องชาวกัมพูชาคือเหยื่อที่น่าสงสาร ไม่ใช่ศัตรูของเรา และ ห้า เกมนี้ไทยเราชนะด้วยความนิ่งและสุขุม ตัวเลขเศรษฐกิจและการค้ามันบอกชัดเจนว่าใครกันแน่ที่ถือไพ่เหนือกว่าในเกมนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องสันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข
ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Life วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนา แคปหน้าจอตอนนี้ และบอกแอดมินว่า ขอโปรสันติ มีส่วนลดให้พิเศษไปเลยครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่า ก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม property life นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ